พฤหัสบดีใบแรกสยุมพรคนเกิดวันพฤหัสในเดือนนี้จะเป็นที่รักเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกิจการการงานจะราบรื่นใครที่อกหักรักคุดใครที่พลัดพรากจากคนรักมีโอกาสได้เจอรักใหม่ที่ดีขึ้นกิจการการงานสมความปรารถนาอะไรที่แย่ที่ไม่ดีจะมีคนมาอุปถัมภ์และค้ำจุนปังเพราะไพ่สยุมพรมงคลทุกประการต่อมาการเงินเท้าทศรถการเงินหมุนเวียนได้ดีแต่คนเกิดวันพฤหัสให้ระมัดระวังการใช้เงินมือเติบหาเงินได้เยอะแต่ก็จะใช้ออกไปเยอะในเรื่องของความสวยความงามกินเที่ยวช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ตกแต่งบ้านเรือนเคหสถานซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อของถูกใจเพราะมีความรู้สึกว่าฉันทำงานมาเหนื่อยฉันแค่ขอตอบแทนตัวเองหน่อยได้ไหมแต่ดาวการเงินก็สะพัดหาเงินได้หลายทางที่สำคัญได้เงินง่ายๆเพราะดาวเท้าทศรถเป็นไพ่เจ้าของคนธรรพ์งานกลางคืนงานบริการงานขายของงานทางโซเชียลพอพูดอะไรพอทำอะไรก็ประสบความสำเร็จน้ำขึ้นให้รีบตักอ่ะต่อมาสังคมและคนรอบข้างในช่วงเนี้ยคนรอบตัวชิงดีชิงเด่นจะเบื่อหน่ายกับสังคมและคนรอบข้างบางทีเนี่ยอยู่เฉยๆก็มีคนเอาเรื่องมาให้ร้อนหูแต่ในทางตรงกันข้ามจะรู้ธาตุแท้และนิสัยของคนรอบตัวก็จากปากของคนที่เอามาบอกเราเนี่ยแหละต่อมารอบตัวบริวารไรหน้าโผล่เห็นไหมโดยปกติแล้วมักเป็นผู้ให้ให้ไปแล้วไม่เคยคิดจะทวงคืนแต่ค่อนข้างจะเสียอกเสียใจได้ง่ายกับบริวารที่เรารักแต่ในไพ่ใบนี้พอเกิดขึ้นใครก็แล้วแต่ที่เคยโดนแทงข้างหลังที่เคยโดนใส่ร้ายป้ายสีทั้งรู้ตัวก็ดีและไม่รู้ตัวก็ดีคนเหล่านั้นจะแพ้ภัยตัวเองไปเองและจะเจอบริวารที่ดีมาอุปถัมภ์ค้ำจุนเขาเรียกว่าน้ำดีจะมาไล่น้ำเสียออกไปเราจะกลับมามีชัยใบสรุปพระราหูสเทวามีโชคมีลาภเพราะอะไรพระนารายณ์กวนน้ำอมฤตเสร็จออกมาได้ของวิเศษมาเกิดออกมามีพระราหูออกมาด้วยบ่งบอกว่าแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเลวร้ายแต่ก็จะยังมีคนช่วยและอุปถัมภ์ที่แก้เคล็ดไหว้พระราหูหรือบางท่านมีครูบาอาจารย์ดีอาบน้ำมนต์ประสบความสำเร็จโรคภัยไข้เจ็บโรคที่เกี่ยวข้องกับติดต่อได้ผ่านทางเพศสัมพันธ์เช่นเริมฟิซิฟิลิสกลากเกลื้อนผิวหนังภูมิแพ้ผื่นแพ้หรือไข้หวัดเลขมงคล281ตัว2815